มันเกิดอะไรขึ้นกับดีกรีแชมป์ลีกปีแรก ฟอร์มที่โคตรสดยั่วๆบดๆโคตรมัน การมาถึงของชล็อตนั้นสร้างความตื่นเต้นเจอร์เก้น คล็อปถึงกับนำเสียงเพลงเชียร์ต้อนรับ ปีแรกโคตรมหัศจรรย์เขาตะบันแชมป์ปีถัดมาเหมือนหนังการ์ตูนลิเวอร์พูลฟอร์มรูดเชียร์ไม่ขึ้นเลยตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์เฉาะลึกอาร์เน่ ชล็อตกับทรงบอลที่หายไป
ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่เชื่อมาดูที่หน้าช่องของเราได้เลยครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อย่าลืมเริ่มต้นวันนี้ที่ดี ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มนมเยอะๆ ตั้งใจฟังโค้ชตั้งใจฟังครู
สถานการณ์ของลิเวอร์พูลภายใต้ชล็อตเนี่ยพลิกผันอย่างรวดเร็วครับ เครดิตที่ชล็อตเคยมีกำลังละลายหายไปดุจหิมะเจอแดด ปัจจุบันทีมกลับต้องเผชิญกับสภาวะฟอร์มตกต่ำจนถูกสื่ออังกฤษอย่าง บี บี ซี ขนานนามว่าเป็นวิกฤตเต็มขั้น และคลิปนี้ครับมาสำรวจไปพร้อมๆกันนะครับ เทคนิคสุดดื้อดึง เกมรับที่พังทลาย ปัญหาฟอร์มของผู้เล่นสำคัญ ความพยายามสร้างทีมใหม่โดยเมินมรดกของคล็อปเสียงสะท้อนจากแฟนบอลยุโรปตลอดจนแรงกดดันรอบด้านที่ชล็อตต้องเผชิญหนึ่งในประเด็นที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดครับคือความดื้อรั้นของชล็อตในเรื่องเทคนิคชล็อตครับยึดมั่นกับระบบการเล่นของตนอย่างมากจนบางครั้งขาดความยืดหยุ่นเมื่อเกมไม่เป็นใจสื่ออังกฤษระบุว่าฤดูกาลแรกชล็อตได้คำชมในการปรับเทคนิคระหว่างเกมและกล้าตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นเร็วเมื่อจำเป็นแต่กับฤดูกาลล่าสุดครับกลับดูเหมือนจะเล่นมิติเดียวจนคู่แข่งเนี่ยจับทางได้ง่ายหลายทีมรู้ว่าหากยิงประตูนำลิเวอร์พูลได้ก่อนพวกเขาจะเตรียมรับมือแผนแก้เกมเดิมๆของชล็อตที่มักจะทุ่มแนวรุกลงสนามแบบเต็มสูบส่งผลให้รูปเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยเสียสมดุลและไร้ทิศทางแผนแก้เกมของชล็อตที่เห็นบ่อยคือการถอดกองหลังออกแล้วใส่ตัวรุกเพิ่มจนกลายเป็นผังการเล่นที่สุดแปลกเช่นในนัดที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์สาม ที่แอนฟิลด์ชล็อตเปลี่ยนมาเล่นเป็นระบบ สาม สาม สี่ ในช่วงท้ายแถมถอดอิบราฮิมาโกนาเต้กับอเล็กซานเดอร์อิซักออกอีกแล้วส่งผู้เล่นเกมรุกอย่างฮูโกเอกิติเก้และเฟเดริโกเคียซ่าลงไปแทนจนไรอันกาเฟนแบกต้องถอยไปยืนเซนเตอร์แบ็กแบบจำเป็นและโดมินิกโซบอสไลถูกโยกไปยืนแบ็คขวาจำเป็นในช่วงท้ายเกมการแก้เกมแบบเทหมดหน้าตักเช่นนี้นะครับแทบไม่ต่างอะไรกับเทคนิคในเกมฟีฟ่าเลยหรือใน Football Manager และมันไม่บังเกิดผลใดๆในโลกแห่งความจริงเดิมทีครับฤดูกาลก่อนการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบนี้เนี่ยเคยได้ผลครับจนถูกชมว่าเขากล้าแต่เมื่อฤดูกาลนี้มันล้มเหลวซ้ำๆก็กลายเป็นความคิดที่น่าขบขันตามคำพูดของชล็อตเองในการแถลงหลังเกมครับสถิติยังชี้ว่าชล็อตใช้งานตัวสำรองจนมีส่วนร่วมกับประตูยิงหรือจ่ายเป็นอันดับที่แปดของลีกเท่านั้นโดยในเจ็ดนัดในลีกหลังสุดนะครับมีประตูหรือว่าแอสซิสต์จากตัวสำรองแค่สองครั้งเองซึ่งสะท้อนว่าการแก้เกมของเขาเริ่มไม่สร้างสรรค์เหมือนเคยครับตรงนี้มองกันว่าทำแบบเดิมจนคุ้นชินก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมนั่นแหละแต่ชล็อตยังกลับทำอะไรซ้ำเดิมแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ๆซึ่งมันคือความบ้าคลั่งนั่นเองแล้วเหตุผลใดครับที่เกมรับของลิเวอร์พูลถึงพังทลายได้ขนาดนั้นลิเวอร์พูลนั้นนะครับขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอันแข็งแกร่งในยุคของคล็อปแต่ภายใต้ชล็อตความเหนียวแน่นนั้นกลับหายไปอย่างน่าตกใจ สื่ออังกฤษชี้ว่าจากทีมที่เคยดูไร้เทียมทานยามลงสนามตอนนี้เปราะบางอย่างมากโดยเฉพาะลูกตั้งเตะที่เป็นปัญหาใหญ่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้วเก้าลูกเลยครับในลีกฤดูกาลนี้เริ่มต้นดีแต่ไม่มีวี่แววจะชนะเพราะอยู่ๆก็พากันเฉื่อยไปหมดสาเหตุของเกมรับที่เปราะบางมันมีหลายปัจจัยครับหนึ่งคือเทคนิคการเล่นเกมรุกเต็มตัวที่ชล็อตปลูกฝังอาจจะทำให้สมดุลเกมรับเนี่ยเสียไปแฟนบอลเยอรมันรายหนึ่งนะครับตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลของชล็อตเล่นเกมบุกสุดโต่งจนทำให้แนวรับมีช่องโหว่มากมายซึ่งคู่แข่งใน premier league จำนวนมากครับเริ่มปรับแผนมาเล่นรับลึกและวางบอลยาวสวนกลับใส่ลิเวอร์พูลจนชล็อตเนี่ยปวดหัวอย่างที่เขายอมรับเองว่าทีมของเขายังหาทางแก้ไม่เจอกับเทคนิคโยนยาวและรับต่ำที่คู่แข่งนำมาใช้สถิตินะครับระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโดนคู่แข่งเปิดบอลยาวโจมตีใส่ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งในลีกมากที่สุดใน premier league ครับนั่นหมายความว่าแนวรับลิเวอร์พูลต้องรับมือกับการวางบอลยาวและลูกโด่งเป็นพิเศษในทุกสัปดาห์ซึ่งจนถึงตอนนี้ชล็อตก็ยังแก้หมากเกมนี้ไม่ได้อีกปัจจัยครับคือเรื่องตัวผู้เล่นและการเสริมทัพในตำแหน่งเกมรับที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในฤดูร้อนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทุ่มทุนเสริมทัพมหาศาลกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ครับแต่กลับไม่มีการดึงกองกลางตัวรับเชิงธรรมชาติเข้ามาช่วยเกมรับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นความผิดพลาดด้านกลยุทธ์การซื้อขายผู้สื่อข่าว อี เอส พี เอ็น อย่างร็อบดอสันนะครับยังตั้งข้อสังเกตว่าลิเวอร์พูลเนี่ยควรให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญามิดฟิลด์ตัวรับมากกว่านี้ในตลาดที่ผ่านมาและมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่ามีรายงานว่าชล็อตไม่ค่อยเชื่อใจเอนโดจึงมักจะ drop เขาไว้ข้างสนามส่งผลให้เกมรับยิ่งขาดสมดุลเพราะไม่มีตัวตัดเกมหน้าแผงหลังสื่ออังกฤษบางส่วนชี้ว่าการขาดกองกลางตัวรับแบบเก่งๆเนี่ยทำให้กองหลังถูกทิ้งให้ทำงานหนักขึ้นและเมื่อแดนกลางลิเวอร์พูลฟอร์มตกไม่ดุดันเหมือนปีก่อนเนี่ยเกมรับก็ย่อมเปราะเป็นลูกโซ่ตามไปด้วยตามที่แฟนบอลฝรั่งเศสคนหนึ่งครับแสดงความเห็นไว้ว่าเมื่อแดนกลางไม่ดีเหมือนปีที่แล้วแนวรับก็เปราะกองกลางก็พลอยไม่ได้บอลดีๆไปด้วยทั้งทีมมันเลยเสียสมดุลส่วนแฟนบอลไทยว่าไงบ้างครับนั่นคือความเห็นของแฟนบอลฝั่งโน้นมาต่อกันที่ปัญหาการบาดเจ็บของอาริซงเบเกอร์ครับที่มีผลต่อความมั่นใจทั้งทีมขณะเดียวกันตัวหลักแนวรับอย่างเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมก็ฟอร์มตกลงอย่างเห็นได้ชัดครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วและคู่หูของเขาอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ไม่อาจก้าวขึ้นมาพยุงแนวรับได้เลยซึ่งตรงนี้คิดเห็นเหมือนกันไหมครับว่าโกนาเต้ไม่ค่อยมีสมาธิแล้วซีซั่นนี้โกนาเต้กลับกลายเป็นจุดอ่อนเสียเองถือเป็นฤดูกาลที่ผลงานแย่ที่สุดในสีเสื้อลิเวอร์พูลของเขาแต่มันก็มีปัญหาซ่อนเร้นอยู่นั่นคือเขาเจ็บบ่อยครับจนเสียความมั่นใจทาง Rousing the Kop ครับถึงกับเสนอทางออกแรงๆนะครับว่าลิเวอร์พูลควรหาทาง drop โกนาเต้ออกจากทีมชั่วคราวเพื่อแก้วิกฤตเกมรับส่วนคนนี้ครับปีที่แล้วได้รับคำชมหนักมากนั่นคือกราเฟนแบร์กครับเขาฟอร์มหายหรือว่าหายไปเลยเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกตั้งคำถามมากครับด้วยบทบาทมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ภายใต้การคุมทีมของชล็อตซึ่งชล็อตเองเคยทดลองขยับกราเฟนแบร์กครับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกในระบบใหม่ซึ่งช่วงแรกก็เห็นผลดีครับจนเขายึดตำแหน่งตัวจริงได้ต่อเนื่องทว่าในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยกราเฟนแบร์กกลับถูกวิจารณ์ว่าฟอร์มตกลง และเล่นไม่ออกอย่างน่าใจหาย สื่ออังกฤษรายงานว่าฟอร์มของเขาห่างไกลอย่างมากจากมาตรฐานเมื่อปีที่แล้ว หลายเกมเขาแทบไม่มีบทบาทจนแฟนบอลเนี่ยบ่นว่าหายตัวไปจากสนามเลย สาเหตุของปัญหานะครับอาจจะมาจากการถูกโยกตำแหน่ง และหน้าที่การเล่นที่ไม่ถนัดเมื่อเทียบกับปีก่อนกราเฟนแบร์กเคยทำผลงานได้ดีครับในบทบาทกองกลางแบบ box to box ที่มีอิสระเติมเกมรุก แต่ฤดูกาลนี้ชล็อตมักจะปรับให้เขาเล่นต่ำลง บางครั้งถึงขั้นต้องลงไปยืนเป็นกองหลัง เมื่อทีมตกเป็นฝ่ายตามหลัง สื่ออย่าง This is Anfield นะครับวิจารณ์ว่าการปรับหมากแบบนั้นเนี่ยมันสร้างแต่ความสับสนและเสียสมดุล โดยแทบไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย นอกจากนี้การมาของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ก็ทำให้บทบาทของกราเฟนแบร์กเนี่ยลดน้อยถอยลงในเกมรุกเพราะเวียตเข้ามาเป็นตัวเดินเกมสร้างสรรค์เป็นหลักกราเฟนแบร์กจึงต้องถอยลงมายืนต่ำขึ้น หรือต้องหมุนเวียนเป็นตัวสำรองบ่อยขึ้น ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ความมั่นใจและจังหวะการเล่นของเขานั้น drop ลงอย่างชัดเจน อีซักเองก็เงียบงันครับเหมือนยังไม่ตื่นจากภวังค์และทำไมเรื่องการเมินมรดกจากคล็อปถึงถูกนำมาพูดถึงกันล่ะครับแนวทางการสร้างทีมของชล็อตที่เปลี่ยนถ่ายจากยุคคล็อปอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดภายในเวลาไม่นานที่เขาเข้ามาคุมหน้าตาของลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนไปอย่างมากครับชล็อตได้รับเงินเสริมทัพก้อนโตในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเขาใช้ไปเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์เดียวแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยน่าชื่นตาบานเลยนะครับว่าทีมกูเนี่ยมันสุลต่านมาวะรวยจัดๆอยากได้ใครคือได้ปีนี้มีสองสมัยเหรอวะซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับแต่ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ายากการดึงสตาร์หน้าใหม่หลายรายเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักค่าตัวสถิติสโมสรที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านฟอเรนเวียที่หนึ่งร้อยสิบหกล้านฮูโกเอกิติเก้มิลอสเคอร์เคสไหนจะฟิมปงอีกทั้งหมดเนี่ยคือเกรดดีผสมพรีเมียมเลยเลยครับในขณะเดียวกันก็ปล่อยเทรนต์และปรับเทคนิคชล็อตเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของทีมโดยสิ้นเชิงจากเดิมลิเวอร์พูลยุคคล็อปใช้ฟูลแบ็กอย่างเทรนต์เป็นจุดสร้างสรรค์เกมรุกสำคัญแต่ชล็อตกลับไม่พยายามครับที่จะหาคนมาเล่นบทบาทเดียวกันนั้นโดยตรงเขาจงใจใช้เวียตในการสร้างสรรค์เกมซึ่งมันก็น่าแปลกครับที่เวียตเล่นไม่ได้ไม่มีฟอร์มเอกอุเหมือนกับทีมชาติเพื่อนๆว่ายังไงกันครับกับประเด็นของเวียตมันเกิดอะไรขึ้นพอไม่มีเทรนต์คอยเพิ่มมิติเกมของลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็เลยตันเพราะในบางเกมลูกสาดของเทนนั้นจัดว่าคุกคามสรุปได้ว่าชล็อตเลือกแกนการสร้างเกมจากกลางสนามแทนที่จะให้แบ็กเติมขึ้นมาเปิดแบบเดิมที่หายไปอีกคนและแฟนหงเนี่ยปวดร้าวครับนั่นก็คือหลุยส์ดิอาร์ตปีกตัวร้ายกาจตัวนี้มีผลกับเกมครับวันไหนมาเนี่ยก็หยุดไม่อยู่ตอนนี้ไปได้ดิบได้ดีที่เยอรมันและที่เราไม่พูดถึงไม่ได้คือ Rest in Peace ครับเดียโก้โจตาที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วไม่ว่านานแค่ไหนแฟนบอลยังคิดถึงนายไม่ใช่แค่แฟนลิเวอร์พูลทีมเดียวแน่นอนคิดถึงนะครับนอกจากนี้ครับชล็อตยังแสดงความไว้วางใจในแข้งใหม่ของเขาอย่างเต็มที่เคอร์เคสยังมีเกมที่รวนๆอยู่นะครับอันนี้จริงไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูทุกนัดเจมี่คาราเกอร์ตำนานของหงแดงวิจารณ์ว่าชล็อตเนี่ยดื้อรั้นที่จะให้ความเชื่อมั่นแบบไม่เสื่อมคลายในตัวของเคอร์เคสเวียตและแม้แต่ซาร่าซึ่งปีนี้ซาร่าเนี่ยมีอายุแล้วเขาไม่สดจัดหมัดน็อกแบบเดิมอย่างไรก็ตามชล็อตยังคงยึดซาร่าเป็นตัวหลักไม่ว่าฟอร์มจะฝืดแค่ไหนบางเสียงในหมู่แฟนบอลนอกครับมองว่าสโมสรไม่ควรต่อสัญญาซาร่าด้วยเงินก้อนโตเพราะอายุเริ่มมากแต่บอร์ดบริหารและชล็อตก็ตัดสินใจเก็บเขาไว้ทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่องความต่อเนื่องกับมรดกของคล็อป ทำอะไรก็ผิดไปหมดครับโคตรงงเลยครับกับวงการฟุตบอลเราเห็นถึงความตั้งใจความมั่นใจแต่ผลลัพธ์ตอนนี้ผลงานตอนนี้มันยังไม่ทะลุปล้องออกมาเขาก็ยังต้องเดินหน้าเพราะมันคือฝีมือคืออาชีพของเขาที่ต้องยืนหยัดในอุดมการณ์เหตุผลเบื้องหลังการพยายามสร้างทีมใหม่ของชล็อตอาจมาจากหลายด้านครับประการแรกเขามีปรัชญาการเล่นของตัวเองที่ต่างจากคล็อปอยู่พอสมควรแม้ว่าทั้งคู่นะครับจะเน้นเกม pressing และพลังหนุ่มแต่ระบบของชล็อตจากที่เห็นที่เฟเยนูร์ดจะมีความเป็นฟุตบอลครองบอลและการขึ้นเกมจากแดนหลังมากกว่าชล็อตจึงต้องการผู้เล่นที่เข้ากับระบบตนเช่นการมี playmaker กลางสนามแบบเวียตหรือกองหน้าตัวเป้าที่พักบอลได้อย่างอีซักในฤดูกาลแรกครับมีสื่อยักษ์ใหญ่นิยามไว้ว่าชล็อตเคยเป็นพ่อมดที่มาทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ได้โดยทันทีแทบไม่ต้องเสริมทัพเลยแต่พอฤดูกาลถัดมาเขาถูกกล่าวหาว่าล้มเหลวในการสร้างโปรเจกต์ใหม่จากการเสริมทัพระดับ big name เขาเห็นภาพรวมข้างในครับแต่เราเห็นข้างนอกซึ่งก่อนเปิดซีซั่นมีแต่คำนิยมชมเชยว่าเขามองขาดว่าขุมกำลังยุคคล็อปชุดเดิมกำลังโรยลาเลยจัดหนักช้อปปิ้งแต่ระดับท็อปสร้างทีมสายเลือดใหม่ต่อไปนั่นก็ถูกต้องครับก็นั่นมันคือเขาและก็งานเขาการสร้างทีมใหม่ยังอาจเป็นความทะเยอทะยานส่วนตัวของชล็อตที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองเขาคงไม่ต้องการถูกมองแค่ว่าสืบทอดตำแหน่งทีมของคล็อปแต่ต้องการสร้างลิเวอร์พูลในแบบของชล็อตเมื่องานไม่ออกเขาก็เลยโดนถล่มยับแบบในตอนนี้ในบางวันครับฟุตบอลแม่งก็มหัศจรรย์แบบที่ท้องฟ้ามีแต่สายรุ้งบางวันมันก็คือสนามรบที่มีแต่คาวเลือดคาคุ้งและหมอกควันของระเบิดตอนนี้บรรยากาศในแอนฟิลด์มีเสียงรำลึกคิดถึงเจอร์เก้นคล็อปดังขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ก็เริ่มคุยกันเรื่องอลอนโซ่แล้วหรือเปล่าบททดสอบครั้งใหญ่ของชล็อตจะถูก test ระบบต่อไปการปลดชล็อตตอนนี้เป็นเรื่องไร้สาระครับเพราะเขาเพิ่งใช้เงินเสริมทีมไป สี่ร้อยห้าสิบ ล้านและแค่กำลังเจอกับช่วงตกต่ำเท่านั้นบอร์ดลิเวอร์พูลยังคงสนับสนุนชล็อตอยู่แต่ก็ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นโดยเร็วโลกฟุตบอลแม่งโคตรโหดร้ายและก็งดงามในเวลาเดียวกันขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ